Toyota Fortuner นะครับ คันนี้เป็นตัว Legender สองจุดแปด นะฮะกับราคาที่ตั้งขายนะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คันนี้เป็น Black Top เลยนะฮะ เป็นตัวรถสีขาวหลังคาดำนะฮะ ออปชั่นแบบล้นๆเลยนะพี่ๆ ถ้าใครอยากดูรายละเอียดตัวรถนะครับ หนูฝากกดไลค์กดติดตามนะฮะ แล้วเราไปดูกันเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกคนเลยนะฮะ วันนี้อยู่กับน้องโฟกนะคะ ที่ปรึกษาการขายเพชรยนต์ประจำสาขาเสรีไทย เก้าสิบห้า หรือว่าสาขา สอง ของเรานั่นเองนะฮะ แต่ว่าณวันนี้นะ เราอยู่กันที่เพชรยนต์นะครับ สาขาสุวินทวงศ์ สี่สิบหก นะจ๊ะ หรือว่าสำนักงานใหญ่ของเราเลยนะฮะ หรือว่าที่นี่เรียกได้ว่ามีรถให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย คันเลยนะครับสำหรับวันนี้ที่โฟกเอามารีวิวนะฮะ ก็จะเป็นในส่วนของ Toyota Fortuner Legender สองจุดแปด นะครับ คันนี้ราคาตั้งขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ เลขไมล์อยู่แสนสองนะ รถเดิมๆเลยนะฮะ เป็นตัว Black Top ด้วยขาวหลังคาดำนะ น้องบอกได้คำเดียวว่าโคตรสวยเลยนะพี่พี่ท่านใดนะครับ อยากดูตัวรถนะเข้ามาได้เลยนะครับ โทรมาหาน้องก่อนได้นะ ที่เบอร์โทร ศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกห้า เจ็ดเก้าแปดเก้า นะครับ ถ้าพี่ๆมาที่หน้าร้านแล้ว ไม่เจอน้องนะ หนูรบกวนโทรนิดนึงนะคะ หรือแจ้งที่ปรึกษาการขายนะ ที่นั่งอยู่หน้าโชว์รูมได้เลยนะครับ ว่ามาหาน้องโฟกนะฮะ หนูเน้นย้ำเลยนะคะ เพราะเซลล์ที่นี่มีมากกว่า หกสิบ ชีวิตเลยนะครับ คันนี้นะเป็นตัว Legender สองจุดแปด นะครับ ราคาตั้งขาย หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เช่นเคยนะฮะ ผ่อนเริ่มต้นก็นิดนึงนะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ สวยมากๆนะ โครงสร้างเดิมทุกอย่างนะครับ รับประกันไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัดสีกอไม้มันแน่นอนนะฮะ ด้านหน้านะฮะมาเซ็นเซอร์ สี่ จุดนะครับ แล้วก็คันนี้นะฮะบอกได้เลยนะครับว่าเป็นกล้องรอบคันด้วยนะฮะ คันนี้กล้องรอบคันครับ กระจังหน้า สวยจริงๆนะ ตัว Legender ของเขานะฮะ รัวหลอดไฟก็เป็นโปรเจคเตอร์ไฟตัดหมอกมีมาให้ครับ มาพร้อมกับโลโก้โตโยต้าใหญ่ๆแบบนี้เลยนะ ดูเหลี่ยมสันตัวรถครับพี่อยู่ครบชัดเจนเลยนะ ไม่มีรอยบุบหรือว่ารอยรักยิ้มอะไรเลยนะครับ น้องบอกได้คำเดียวว่าสวยจริงๆนะฮะกับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะครับ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้นะ คันนี้ออปชั่นมาแบบล้นๆเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของกล้อง สามหกศูนย์ นะ แล้วก็ระบบรักษาความปลอดภัยต่างๆนะ ตัวล้อแม็กครับเป็นล้อแม็กปัดเงาแบบนี้เลยนะ ล้อแม็กปัดเงาสี two-tone นะฮะ กุญแจแบบ smart keyless นะครับ แล้วก็ตัวกระจกนั้นจะเป็นกระจกสีดำนะครับ มีในส่วนของกล้อง สามหกศูนย์ ให้ด้วยไฟเลี้ยวด้านข้างให้นะ คันนี้นะครับกระจกแท้เดิมๆจากโรงงานเลยนะครับ กุญแจ smart keyless แล้วเรียบร้อยนะ ภายในนะฮะจะตกแต่งเป็นสีดำนะครับ ตัดกับด้วยสีแดงแบบนี้โคตรสวยเลยนะ ตามสไตล์ของ Leader Legender เลยนะฮะ คันนี้นะฮะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้านะฮะ เบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าครับ ตัวเบาะก็สภาพตึงๆแบบนี้ไม่มีย่นเลยนะ ตัวเบาะก็ตึงๆแบบนี้ไม่มีย่นเลยนะครับ สภาพเบาะใหม่กริบนะจ๊ะ ตัวเบาะนะฮะจะเป็นเบาะหนังสีดำตัดกันด้วยด้ายสีแดงแบบนี้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าเราด้วยคอนโซลด้านหน้านะครับเป็นสีดำเหมือนกันตัดกันด้วยด้ายแดงแบบนี้สวยมากๆนะฮะสำหรับพี่ท่านใดนะครับที่อยากเข้ามาดูรถสามารถเข้ามาได้เลยนะตอนนี้รถจอดอยู่ที่เพชรยนต์สาขาเสรีไทยขอโทษครับอยู่ที่เพชรยนต์สุวินทวงศ์สี่สิบหกนะจ๊ะตัวนี้ฮะพี่ตัวกันรอยนะพลาสติกยังไม่ได้ลอกออกเลยนะครับได้ไปแล้วลอกออกได้เลยนะฮะกระจกแท้เดิมๆจากโรงงานของโตโยต้านะฮะ ใครกำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่งไซส์ใหญ่นะครับ Fortuner ตอบโจทย์จ้ะเป็น Black Top ด้วยนานๆจะเข้ามาทีเข้ามาก็แป๊บเดียวไปเลยนะฮะนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมสภาพใหม่กริบนะฮะตัวนงตัวน็อตจะเห็นไหม สภาพใหม่ๆเลยนะห้องโดยสารแถวสองครับพี่นั่งได้กว้างขวางเลยนะจ๊ะเบาะแถวสองแถวสามสามารถพับเก็บได้ครับแล้วก็มีที่ส่วนชาร์จ ยู เอส บี นะฮะมีชาร์จ ยู เอส บี ให้แอร์แถวสองมีมาให้นะครับแอร์แถวสองมีมาให้ตรงฝ้าตรงผนังอะไร ใสหมดเลยนะฮะไม่มีร่องรอยยันหรือว่าคราบสิ่งสกปรกเลยนะฮะ ก่อนส่งมอบนะครับเราจะทำการล้างทำการความสะอาดให้ใหม่นะแล้วก็จะมีทางศูนย์บริการไทยพัฒน์ของเรานะฮะที่อยู่ด้านหน้าตรวจเช็คระบบต่างๆให้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นยางนะแบตเตอรี่ครับระบบไฟฟ้าต่างๆนะช่วงล่างครับระบบ ทางศูนย์บริการไทยพัฒน์นะฮะจะทำการตรวจเช็คให้ใหม่ทั้งหมดนะจ๊ะพี่ๆท่านใดนะครับที่ชอบเจ้าตัว Fortuner อยู่แล้วกำลังตามหาอยู่มาได้เลยนะฮะเบาะแถวสองแถวสามนะฮะสามารถพับเก็บได้เนาะเหมือนที่น้องแจ้งไปนะครับแต่ส่วนมากเขาจะพับเบาะแถวสามกันนะอ่าแต่บางท่านนะครอบครัวใหญ่นะฮะก็ Fortuner ก็ตอบโจทย์เหมือนกันนะครับพี่นะใครที่มีกำลังทรัพย์นะครับสามารถเข้ามาจับมาจองไปได้เลยสำหรับตัว สองจุดแปด Legender นะครับนะ Legender สองจุดแปด นะฮะทางขึ้นทางลงของเขาครับเห็นไหมมีตัวกันรอยมาให้ด้วยนะคันนี้นะฮะแอร์แถวสองมีแยกมาให้หลอดไฟมีมาให้ที่เสียบสาย ยู เอส บี มีมาให้นะครับคันนี้เดิมๆรอบคันเลยนะล้อแม็กปัดเงาครับสี two-tone แบบนี้นะน้องบอกได้คำเดียวสวยมากๆนะฮะสำหรับเจ้าตัว Fortuner Legender สองจุดแปด นะครับกับปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคา หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะ นะฮะคันนี้ครับพี่ไฟท้ายของเขาก็ดีไซน์สวยเลยนะครับคัน สองจุดแปด Legender ยังอยู่ครบนะฮะอันนี้มาจาก K-Motor นะครับอันนี้เป็น Sigma โฟร์ ด้วยนะป้ายทะเบียนได้ป้ายทะเบียนนี้ไปเลยนะครับกล้องรอบคันมีมาให้กล้องมองหลังมีมาให้ด้วยนะ สัญลักษณ์ทุกอย่างยังอยู่ครบชัดเจนครับที่ปัดน้ำฝนเส้นไล่ฝ้าไฟเบรกดวงที่สามสปอยเลอร์นะครับแล้วก็เสาอากาศแบบคีบฉลามนะพี่ๆท่านใดสนใจนะครับทักมาหาหนูได้เลยโทรมาเบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า หก ห้า เจ็ด เก้า แปด เก้า นะฮะเข้ามาจับมาจองไปได้เลยด้านหลังมีเซ็นเซอร์อีกสี่จุดนะครับล้อยางอะไหล่มีมาให้นะ นะครับถือว่าครบมากๆนะจ๊ะน้องบอกได้คำเดียว ด้านหลังเป็นแบบไฟฟ้าด้วยนะนี่เปิดแบบไฟฟ้าได้เลยฮะกดครั้งเดียวออกมาได้เลยนะ นี่ เลิศมากๆนะพี่ใครกำลังมองหารถยนต์เจ็ดที่นั่งที่ราคา ราคาถือว่าราคายังไงก็ก็แรงอยู่นะคะพี่ใครมีงบประมาณ พอถึงจัดไปได้เลยนะฮะรางลงรางน้ำครับ เห็นไหมใสๆแบบนี้เลย ไม่มีรอยสะดุดหรือว่าอะไรเลย ตัวนงตัวน็อตจ้ะนะฮะทุกอย่างรับประกันโครงสร้างให้หมดนะฮะซื้อรถกับเพชรยนต์นะครับ จบในที่เดียวเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างนะครับกระซีก็ไม่ ชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำเพชรยนต์เราไม่รับซื้อแน่นอนนะฮะ วิสัยทัศน์เรามองจากด้านหลังครับพี่ดูกว้างขวางนะไม่ได้ดูแคบนะครับแอร์แถวสามมีมาให้ครับเบาะแถวสามสามารถพับเก็บได้นะถ้าไม่ได้ใช้เบาะแถวสามสามารถพับเก็บได้นะจ๊ะเอาไว้วางสัมภาระได้เลยนะฮะเราจะปิดท้ายครับตรงนี้ได้เลย อ่า ปิดได้เลยนะฮะ เป็นระบบแบบไฟฟ้านะครับกล้องรอบคันมีมาให้กล้องมองหลังมีมาให้ยางอะไหล่ก็ยังอยู่นะจ๊ะสำหรับคันนี้หนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทอยากเข้ามาดูตัวรถจริงนะหรือว่าอยากจับอยากจองนะฮะโทรมาได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกห้า เจ็ดเก้าแปดเก้าน้องโฟกยินดีให้บริการกับพี่ๆทุกท่านเลยนะครับนะขอแค่เข้ามาคุยกันติดเงื่อนไขอะไรนะฮะอยากผ่อนประมาณเท่าไหร่นะครับจัดมาได้เลยนะเดี๋ยวน้องจัดการให้นะด้านหลังนะสภาพใหม่กริบนะจ๊ะไม่มีรอยร่องรอยแบบชำรุดเลยกุญแจเป็นแบบ smart keyless ครับกล้องสามร้อยหกสิบองศาเหมือนที่หนูแจ้งไปว่าออปชั่นล้นๆเลยนะครับคันนี้เป็นปุ่ม push start แล้วเรียบร้อยเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับหน้าจอ touch screen ขนาดใหญ่จ้ะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้นะฮะคันนี้ครบมากๆนะคะพี่ เลิศจริงๆนะกระจกก็แบบเลิศๆเลยนะครับกับราคาหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทนะฮะกับ Fortuner Legender สองจุดแปด นะฮะพี่พี่ๆท่านใดนะครับอยากเข้ามาดูตัวรถเข้ามาได้เลยนะแต่หนูรบกวนโทรมาหาหนูนิดนึงนะหรือว่าโทรที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกห้า เจ็ดเก้าแปดเก้าได้เลยนะฮะจะเป็นเบอร์โทรเบอร์ไลน์ได้หมดเลยนะครับนะ หรือว่าพี่ๆนะฮะ Fortuner นะครับเรามีมากกว่าสิบคันเลยนะพี่ๆนะ Fortuner เรามีมากกว่าสิบคันเลยนะครับอยากเข้ามาดูนะเข้ามาได้เลยนะครับก่อนเข้ามาดูหนูรบกวนแจ้งหนูนิดนึงนะยังไงหนูขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับรถยนต์เจ็ดที่นั่งขนาดใหญ่นะสำหรับเจ้าตัว Fortuner Legender สองจุดแปด นะครับราคาตั้งขายหนึ่งล้านหนึ่งแสนบาทปี สองพันยี่สิบเอ็ด ครับพี่ๆท่านใดชอบนะอยากจับอยากจองโทรมาหาหนูได้เลยที่เบอร์โทรศูนย์หกหนึ่ง ห้าหกห้า เจ็ดเก้าแปดเก้า นะฮะสำหรับพี่ท่านใดที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกเข้ามาดูตัวรถจริงให้หนูวิดีโอคอลให้ดูได้นะฮะแล้วเราก็มีในส่วนของบริการไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงบ้านนะจ๊ะนะมีรถสไลด์ด้วยนะครับของเรานะยังไงหนูขอฝากกดไลค์กดติดตามให้หนูหน่อยนะครับเป็นกำลังใจให้น้องเซลล์คนนี้หน่อยแล้วเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ